สวัสดีค่ะทุกคนนี้นะคะเราก็อยู่ที่สวนสวนมันสวนมันนะคะ ก็เจอเด็กคนหนึ่งนะคะเขากำลังเล่นรถแมคโครในวันหยุดวันตรุษจีนนะคะ แล้วก็พรุ่งนี้น้องก็หยุดอีกแล้ว แต่เราต้องไปโรงเรียนนะคะอ่านี่ต้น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 มันนะคะ นี่นะคะ นี่ อันนี้คือต้นของเราปลูกเพิ่งปลูกได้ไม่นานมานี้ แล้วก็ไม่เร็วมานี้นะคะ ก็มันอยู่หลายแปลงนะคะทุกคน อันนี้คืออันที่ใกล้ที่สุดนะคะ แล้วเราก็เจอเด็กเล่นแมคโครคนหนึ่งนะคะ เล่นอยู่ใกล้ๆสวนมันของเรานะคะ เขากำลัง เขากำลังทำอะไร แล้วเขาก็มองกล้องแล้วเขาก็เล่นต่อนะคะ นี่นะคะ อือฮึดูใกล้ๆนะคะ เขากำลังขุดอะไรสักอย่างหนึ่ง นี่ นะคะ เออ
Nghe bán cho họ ơn không là dạ.
นี่นะคะ ไม่รู้มันอยู่กี่ไร่นะคะเพราะไม่ได้นับ กี่แถวสิไม่ใช่กี่ไร่ไร่นะคะ นี่นะคะ ดูชัดๆไปเลย